สวัสดีครับ พบกับผมเปเปี่ยมศักดิ์อุไรพันธ์กับ Talkactive กับเรื่องราวการสื่อสารในที่ทำงานที่จะช่วยให้คุณ Active มากขึ้นในทุกวัน คุณเคยพูดว่าได้ทั้งที่ในใจอยากพูดว่าไม่ใจจะขาดไหมครับ หลายครั้งเราตอบตกลงไปโดยพูดว่าได้เพื่อรักษาน้ำใจคนอื่น กลัวคนอื่นจะโกรธหรือกลัวว่าตัวเราเองจะรู้สึกแย่ ถ้าต้องปฏิเสธคำขอของใครสักคนหรือในบางครั้ง อยากให้ตัวเราเองเป็นที่ยอมรับและชื่นชม และในอีกหลายสถานการณ์การพูดตอบรับมันง่ายกว่าการพูดปฏิเสธออกไป ซึ่งผมเองก็เป็นนะครับหลายๆครั้งเลยก็เพราะเป็นคนขี้เกรงใจคนด้วย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตอบรับคำขอของคนอื่น นั่นหมายถึงคุณกำลังให้ค่ากับความต้องการของคนอื่นเหนือกว่าความต้องการที่แท้จริงของตัวคุณเอง และทราบไหมครับว่าการตอบรับของคุณที่ไม่เต็มใจนั้นน่ะจะนำผลเสียที่ตามมาหลายข้อครับ เช่น ข้อที่หนึ่ง ความเครียด การรับปากทำในสิ่งที่คุณจริงๆแล้วคุณไม่อยากทำนั้นจะก่อให้เกิดความเครียด และอาจนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับ เช่นการนอนไม่หลับ ความกังวลใจ คุณสามารถลดความเครียดได้หากเพียงคุณรู้จักที่จะพูดคำว่าไม่ ข้อสอง คุณอาจกำลังถูกเอาเปรียบ ถ้าคนอื่นรู้ว่าคุณตอบรับกับทุกคำขอที่ถูกขอไปเป็น มิสเตอร์ Yes กับทุกเรื่อง คุณกำลังเสี่ยงกับการที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบ คนกลุ่มนี้จะพูดให้คุณรู้สึกผิดถ้าคุณปฏิเสธเขา บางครั้งเขาอาจจะตามตื้อจนคุณต้องตกปากรับคำในที่สุด เพราะเขารู้ว่าในท้ายที่สุดแล้วคุณต้องยอมใจอ่อนรับคำขอของเขานั่นเอง ข้อเสียข้อที่สามคือคุณจะเสียเวลาของคุณเอง เรารู้กันดีอยู่ว่าคนเรามีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเท่าๆกัน หากเอาเวลาไปทำสิ่งที่คนอื่นอยากให้เราทำแทนที่จะทำในสิ่งที่เราควรจะทำจริงๆ หรือต้องทำสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ ฉะนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งสำคัญมากกว่ากัน เมื่อคุณรู้ว่าอะไรสำคัญ คุณก็จะรู้จักปฏิเสธคนอื่นมากขึ้น ข้อสี่ หลุดโฟกัส คล้ายกับข้อที่ผ่านมาครับ เมื่อคุณมีทางเลือกให้ทำหลายอย่าง คุณก็ไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ เมื่อคุณไม่สามารถโฟกัสได้ คุณจะเสียพลังงานไปกับสิ่งหลายๆอย่างที่คุณไม่อยากทำ พอคุณใช้พลังงานและเวลาที่เหลือกับเรื่องของคนอื่นไปหมดแล้ว สุดท้ายคุณจะไม่เหลือพลังในเรื่องที่ควรจะทำ กลับมาที่วิธีการที่คุณจะปฏิเสธโดยไม่ทำร้ายจิตใจคนอื่น หรือพูดว่าไม่อย่างไรให้ดูดีครับ มีทั้งหมด เจ็ด วิธีด้วยกัน ข้อแรกเลย อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณ ถ้าคุณรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณแล้ว คุณจะแยกออกว่าอะไรที่ไม่จำเป็นและอะไรที่จำเป็น วิธีนี้จะช่วยให้คุณปฏิเสธโดยไม่รู้สึกผิด และสามารถตัดสินใจได้ว่าจะทำสิ่งใดที่ดีสำหรับคุณ โดยหลีกเลี่ยงสิ่งอื่นที่ทำให้คุณเสียเวลา คุณจำเป็นต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ต้องจดเตรียมไว้ในตารางให้เรียบร้อย และโฟกัสไปที่แผนที่วางไว้ เน้นไปที่ตารางของตัวเองก่อนครับ มีผลงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าถ้าคุณมีแผนตารางงานที่ชัดเจนแล้ว แม้ว่าจะเจอคำขอร้องจากคนอื่นในภายหลัง คุณก็มีโอกาสหรือแนวโน้มที่จะยึดติดกับแผนเดิมของคุณมากกว่า ฉะนั้นตั้งเป้าหมายครับ เขียนลงตารางงานของคุณจะช่วยคุณได้ ข้อสอง เปลี่ยนจากคำว่าไม่ เป็นคำว่าไม่ใช่ตอนนี้ ถ้าคุณไม่อยากปฏิเสธโดยตรงนะครับ คุณสามารถพูดคำว่าไม่ใช่ตอนนี้ได้ หากคุณต้องทำงานตั้งแต่เวลาบ่ายสองครึ่งไปจนถึงบ่ายสี่โมง แล้วสมมุติว่าเพื่อนร่วมงานของคุณมาบอกคุณว่าขอเวลาสักห้านาทีได้ไหม ซึ่งคุณรู้อยู่แก่ใจว่าห้านาทีของเพื่อนร่วมงานคุณเนี่ยมันคือสามสิบนาที ในกรณีนี้คุณก็ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธทันทีนะครับ แต่ใช้วิธีบอกว่าคุณกำลังทำงานที่เร่งด่วนตอนนี้อยู่ ช่วยเข้ามาคุยทีตอนสี่โมงสิบห้าแทนได้ไหม จุดสำคัญของวิธีนี้อยู่ที่การตอบโดยใช้คำว่าเร่งด่วนหรือสำคัญครับ คุณจะบอกว่าคุณกำลังทำงานที่สำคัญอยู่ การบอกว่ามันเร่งด่วนหรือมันสำคัญนั้นจะป้องกันการขอร้องในอนาคต หรือคำถามที่เพิ่มเติม การที่เราพูดว่ายังไม่ตอนนี้แทนคำว่าไม่ไปเลยนั้น คุณก็ไม่ได้ทำลายความหวังของคนที่มาขอหรือคู่สนทนา แต่คุณกำลังบอกว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับคุณณเวลานี้ ข้อสาม ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าคุณรู้คำตอบอยู่แล้วว่าทำให้ไม่ได้ จงอย่าให้ความหวังในการพูดว่าก็ไม่แน่นะ หรือตอบไปว่าใช่ ส่งๆไปเท่านั้น ทั้งๆที่คุณรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น นอกจากคนที่ฟังแล้วจะรู้สึกไม่เคารพในตัวคุณแล้ว คุณยังสร้างปัญหาและความเครียดที่จะเกิดขึ้นตามมาว่าคุณทำได้ตามที่พูดหรือเปล่า ถ้าคุณไม่อยากทำ หรือไม่มีแผนที่จะทำอยู่แล้ว ก็บอกไปตามตรงเลยครับว่าคุณทำไม่ได้ เขาจะได้ไปหาคนอื่นที่ทำแทนได้แทน ข้อที่สี่ อย่าอธิบายให้มากความ หากจำเป็นต้องอธิบายหรือให้เหตุผลเมื่อคุณต้องพูดคำว่าไม่นั้น เพราะว่าคุณไม่อยากทำให้เขาต้องคิดไปเอง ว่าที่คุณปฏิเสธเนี่ยเพราะคุณไม่อยากช่วย แต่หมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องอธิบายกับคำตอบของคุณเลย แต่ควรจะอธิบายเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ไม่อย่างนั้นเขาก็จะหาเหตุผลมาแก้ต่างกับเหตุผลที่คุณบอกไปเพื่อให้คุณทำตามที่เขาขอ เมื่อใดก็ตามที่คุณให้เหตุผลไป คุณก็เปิดโอกาสให้เขาหาเหตุผลมาโต้แย้งที่คุณอ้างไป เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่อยากทำเลยจริงๆ คุณก็ไม่จำเป็นต้องพูดอธิบายอะไรเลย ยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่ ยิ่งเหมือนคุณโกหกมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามถ้าคุณปฏิเสธโดยไม่ให้เหตุผลหรือให้ข้อมูลมากเกินไปนั้น เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดปัญหาใหม่อีกครับ และอาจทำให้คุณยิ่งรู้สึกผิดไปที่ต้องปฏิเสธความต้องการของคู่สนทนาในภายหลัง ข้อห้า นำเสนอทางเลือกอื่น ถ้าคุณสามารถให้ทางเลือกอื่นกับคนขอได้ แม้ว่าคุณอาจจะช่วยเขาไม่ได้ก็ตาม แต่คุณอาจเสนอทางเลือกอื่น ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำคนอื่นที่คุณรู้จักว่าสามารถช่วยได้ หรือเปลี่ยนเป็นงานเล็กน้อยที่คุณช่วยได้โดยเต็มใจ นั่นก็สามารถช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นได้ ข้อที่หก คุณต้องสื่อสารด้วยความมั่นใจครับ การที่คุณพูดด้วยน้ำเสียงและท่าทีที่มีความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย เวลาคุณจะปฏิเสธใคร ยิ่งเมื่อคุณสื่อสารเกี่ยวกับความต้องการของผู้อื่นแล้ว คุณต้องมั่นใจในความเป็นตัวของตัวเอง และเพื่อทำให้เขาไม่สามารถกดดันคุณได้นะครับ คนส่วนใหญ่ไม่อยากให้เพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานนั้นมีภาระที่หนักเกินไป ถ้าคุณพบว่าเขายังจะตามตื้อที่จะขอความช่วยเหลือจากคุณ ทั้งๆที่คุณบอกไปแล้วว่าไม่ คุณก็ต้องบอกไปว่าให้คนนั้นรู้ว่าคุณได้ยินคำขอของเขาแล้ว แต่คุณก็ต้องย้ำในจุดยืนของคุณว่าคุณไม่สามารถทำให้ได้ และคำตอบนั้นก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง คุณต้องมั่นใจและยืนหยัดกับคำตอบของตัวเอง ซึ่งนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไร้น้ำใจ ข้อที่เจ็ด พูดชื่นชมคู่สนทนา สมมุติว่าถ้าเพื่อนคุณมาหาคุณครับ เพื่อขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับงาน แล้วคุณไม่สามารถทำได้ เพื่อให้คุณสร้างความรู้สึกดีต่อกันไว้ คุณอาจจะเพิ่มคำชมตอนที่คุณปฏิเสธความช่วยเหลือก็ได้ครับ เช่น คุณอาจพูดว่าขอบคุณที่คิดถึงผมและเชื่อว่าผมสามารถช่วยคุณได้ในโครงการนี้ แต่อย่างไรก็ดีตอนนี้ผมไม่สามารถช่วยคุณได้เพราะผมเองก็ติดโปรเจกต์งานที่ต้องส่งภายในอาทิตย์หน้า ผมมั่นใจว่าคุณจะสามารถทำงานด้วยตัวคุณเองได้อย่างที่เคยผ่านมาได้ดี ในตัวอย่างประโยคสนทนาเมื่อสักครู่นะครับ คุณได้บอกเขาไปว่าคุณขอบคุณที่ไว้วางใจให้ช่วยเหลือ และบอกว่าคุณเชื่อในความสามารถของเขาที่สามารถทำงานให้เสร็จด้วยตัวของเขาเอง โดยพูดถึงความสำเร็จของเขาในอดีต เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเขาด้วย เจ็ดข้อที่ผ่านไปนะครับ ลองนำไปใช้ดูเมื่อคุณตั้งใจที่จะปฏิเสธคำขอ ขอทิ้งท้ายไว้ว่า การที่จะตอบปฏิเสธหรือตอบรับ มันเป็นอำนาจการตัดสินใจของตัวคุณเอง ขอย้ำนะครับ มันเป็นประโยชน์ของตัวคุณเอง คุณควรรักษาพลังและคุณค่าในตัวคุณเอง และยังรักษาเวลาเพื่อโฟกัสในสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับคุณ ทุกครั้งที่คุณปฏิเสธไปกับคนอื่น มันคือการยอมรับกับความต้องการที่แท้จริงของตัวคุณเอง และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถควบคุมการปฏิเสธคำขอของคนอื่นให้เป็นแล้ว คุณก็จะสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้นด้วย จงมั่นใจที่จะพูดว่าไม่ เพื่อเลือกทำสิ่งที่ใช่ให้กับชีวิตของคุณเอง กลับมาพบกันใหม่ใน Talkactive ep หน้า วันนี้ สวัสดีครับ